คืนนี้ ลองวางสิ่งที่ถืออยู่ทั้งหมดลงก่อน ไม่ว่าจะเป็นงาน ความกังวล หรือความคิดที่ยังวนเวียนอยู่ในหัว ตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องพยายามสงบ ไม่ต้องพยายามนิ่ง แค่อยู่กับลมหายใจตรงหน้า หายใจเข้าช้าๆ รู้สึกถึงอากาศเย็นที่ไหลเข้ามา หายใจออก ปล่อยให้ทุกอย่างไหลกลับไปเหมือนเดิม เมื่อเราหลับตา เสียงในหัวกลับดังขึ้นกว่าตอนลืมตา เสียงในหัวที่บอกว่า เมื่อไหร่จะนิ่งสักที เสียงที่ตัดสินตัวเองว่า เราทำสมาธิไม่เก่งเลย มันคือเสียงของใจ ลองพูดกับใจอย่างอ่อนโยน ว่า ไม่เป็นไรนะ ทุกครั้งที่เรารู้ตัวว่าใจคิด ไม่ต้องโกรธ แค่ยิ้มในใจ ใจไม่ใช่เครื่องจักรที่สั่งให้หยุดคิดได้ แต่มันคือเพื่อนที่อยากให้เราเข้าใจเวลามันเหนื่อย เวลามันกลัว เวลามันเศร้า ตอนนี้ ลองกลับมาที่ลมหายใจอีกครั้ง ไม่ต้องนับ ไม่ต้องเพ่ง แค่รู้ว่ามันกำลังเข้า และออก หายใจเข้า รู้สึกถึงความเย็นที่แตะปลายจมูก หายใจออก รู้สึกถึงความอุ่นที่ออกจากร่างกาย ลองฟังเสียงรอบตัวเงียบๆ อาจมีเสียงแอร์ เสียงลม เสียงหัวใจ ไม่ต้องแยกแยะว่าอะไรคือเสียงภายนอกหรือเสียงภายใน เพราะทั้งหมดคือเสียงของปัจจุบัน ทุกลมหายใจคือการกลับมาหาตัวเอง กลับมาที่บ้านของใจ ที่ซึ่งไม่มีใครตัดสิน ไม่มีความต้องการ ไม่มีแรงผลักใดๆ ตอนนี้ ใจเริ่มช้าลง เหมือนน้ำนิ่งที่สะท้อนแสงอาทิตย์อ่อนๆ เมื่อใจเริ่มนิ่ง เธอจะรู้สึกถึงความอุ่นบางอย่าง เหมือนแสงเล็กๆกำลังเกิดขึ้นภายในอก แสงนั้นไม่สว่างจ้า แต่นุ่มละมุน เหมือนแสงเทียนที่ไม่ดับแม้มีลมพัด แสงนั้นคือสติ มันไม่ต้องจุดไฟ ไม่ต้องเรียกหา มันอยู่ที่นี่ตั้งแต่ต้น เราแค่เพิ่งหันกลับมามองเห็นมัน นี่แหละ สมาธิ ตอนนี้ ความคิดยังมีอยู่ แต่เราไม่หลงไปกับมันอีก เราแค่เห็นและรู้ว่ามันกำลังผ่านมา เหมือนยืนดูเมฆลอยบนฟ้า เรารู้ว่าเมฆจะไม่อยู่ตลอดไป ทุกลมหายใจคือการยอมรับ ทุกความเงียบคือบทสนทนากับตัวเอง ลองอยู่กับความรู้สึกนี้สักครู่ เธออาจจะรู้สึกว่ามีบางสิ่งในใจคลายออก ไม่ต้องหาคำอธิบาย เพียงแค่รู้ว่า ตอนนี้ใจได้พัก ไม่มีอะไรต้องดี ไม่มีอะไรต้องถูกต้อง ไม่มีใครต้องเข้าใจเรา เพราะเรากำลังเข้าใจตัวเองอยู่แล้ว เมื่อใจเริ่มสว่าง เราจะรู้ว่า ความสงบไม่ได้อยู่ที่ไม่มีเสียง แต่มันอยู่ตรงที่เราสามารถอยู่กับเสียงเหล่านั้นได้โดยไม่ทุกข์ หายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง รู้สึกถึงอากาศที่เต็มปอด หายใจออกช้าๆ ปล่อยทุกอย่างให้กลับสู่ความเป็นธรรมชาติ คืนนี้ไม่ต้องพยายามสงบ ไม่ต้องพยายามนิ่ง เพียงแค่ให้ใจได้อยู่ บางครั้งการทำสมาธิที่แท้จริง ไม่ใช่การทำอะไรเลย แต่คือการไม่หนีจากตัวเองอีกต่อไป ระหว่างที่เรานั่งนิ่ง โลกยังคงหมุนไปอย่างอ่อนโยน และในความเงียบนี้ ใจของเราก็เรียนรู้ที่จะอยู่อย่างสงบ คืนนี้ไม่ต้องเป็นใคร ไม่ต้องพยายามเป็นคนใหม่ เพียงแค่อยู่ในความเป็นตัวเราอย่างที่เป็น หายใจเข้า รู้ว่าเรามีชีวิต หายใจออก รู้ว่าเราพักอยู่ในอ้อมกอดของปัจจุบัน